สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาลงแพแม่น้ำเจ้าพระยากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้พามาแพไผ่เขียวบางไทรครับผม แพนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับผมก็หลายเดือนเลยครับผม แต่ก็เคยมาหลายครั้งแล้วนะครับแพนี้ แต่ ส่วนใหญ่ที่ผมมานะครับผมจะลงแพที่3แพที่4นะครับผม ทางแพ3แพ4ของแพไผ่เขียวน้ำก็จะลึกหน่อยครับ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนลองมาลงแพ1เลยครับวันนี้ ก็แพ1แพ2น้ำจะตื้นหน่อยนะครับผมสำหรับแพไผ่เขียวนะครับผม วันนี้ก็มาเป็นรอบกลางคืนนะครับผมตอนนี้เวลา1 ทุ่มครับ ผมลงเหยื่อไปแล้วครับตอนนี้ ก็ลงลูกกุ้งไป4คันนะครับ แล้วก็มีตะกร้อหน้าดิน2คันอยู่นะครับตอนนี้ ก็วันนี้จะเน้นเหยื่อลูกกุ้งหน่อยครับผมก็ เดี๋ยวมาตามลุ้นไปด้วยกันนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับผม ผัก ไม่เยอะเท่าไหร่ครับมีนิดหน่อยนะครับลอยอยู่กลางแม่น้ำยังไม่เข้าหน้าแพนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพแพ ไผ่เขียวครับว่าที่แพไผ่เขียวมีอะไรให้บ้างนะครับ ไปครับผม ครับเริ่มจากลานตีเบ็ดหน้าแพนะครับผมนี่ครับ ไฟแสงสว่างพอแน่นอนครับแพไผ่เขียวนะครับผม มีชุดโต๊ะเก้าอี้ให้1ชุดนะครับ ร้านนี้เป็นห้องนอนนะครับ เตียงนอนก็ยกสูงเลยนะครับผมนี่ครับ มีพัดลมให้นะครับข้างใน1ตัวครับผม ห้องก็มีหน้าต่างให้นะครับ นี่ ด้านข้างแพลงเบ็ดได้นะครับผมก็ลงไว้เนี่ยนะ2คันเลยนะครับผม ตีลูกกุ้งกับไส้เดือนไว้นะครับเมื่อกี้ลืมบอกนะครับมีไส้เดือนด้วยนะครับ1คัน ก็มา2คน ครับวันนี้
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
อันนี้ก็เป็น โซนห้องครัวนะครับผม มีเตาถ่านให้ครับผม กระทะ นี่นะครับอุปกรณ์เครื่องครัว มีเตาแก๊สให้ครับนี่พร้อมครับผม แก้วครับ อ่างล้างจานนะครับผม ประมาณนี้ ด้านนี้เป็นห้องน้ำครับ มีน้ำมีไฟให้นะครับ ห้องน้ำประมาณนี้ครับผม ครับสำหรับรายละเอียดและ ค่าบริการนะครับผมก็ทักมาสอบถามทางเพจของแพไผ่เขียวนะครับผมหรือจะโทรมาสอบถามโดยตรงเลยก็ได้นะครับผม ก็มาตามลุ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้ ครับผม เกี่ยวกันมากอะ เกี่ยวกันมา ไผ่นะปลาสร้อยเหรอ ฮะ ไม่ก่อย ขยับกล้องมาหน่อยนะครับ ไหม แต้มแรกเรานะครับผม ยังงงๆกันอยู่นะครับว่าปลาอะไร ทุ่ม 45นะครับตอนนี้ ครับตอนนี้เวลา สองทุ่ม 50นะครับผม ปลายังเงียบอยู่ครับเนี่ย เราก็มา ย่างลูกชิ้นกินกันก่อนครับ ถือว่ามาเอาบรรยากาศครับวันนี้ นี่ครับผม
ร้านลูกชิ้นเปิด 24 ชั่วโมง
นี่ครับคนย่าง ย่างไปด้วยกินไปด้วยครับผม ร้อนๆนะครับ อร่อยครับ โอ้มันเหมือนที่เดียวกัน โอ้โห
อะไรอ่ะ
แต่มันป่าน้อยเหรอ
โอ้โหใส่นี่วะนะ
ตะโกกนะครับผมไซส์เล็กมากครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้ก็คันลูกกุ้งยังเงียบอยู่นะครับผม6คันเลยนะครับวันนี้ลูกกุ้ง คันลูกกุ้งนะครับผมเมื่อกี้ไม่ซ้ำนะครับ เดี๋ยวมา ไม่อยู่ กินขนาดนี้ไม่อยู่ งงเลย
เยี่ยมเลย
ไม่อยู่นะครับผม นานๆจะมาทีนะครับ พลาดโอกาสอีกแล้วครับ
หลุนนี่แล้วมั้ง
ฮะ
มีแต่หลุนนี่แล้วมั้ง
อันนี้มันคือปลาอย่างวะ
ปากโปกน้อย
ไม่เหรอหน้ามันแปลกอะ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม ปิดกล้องทีไรกินทุกทีนะครับปลา แต่ไซส์ไม่โตเลยนะครับผม ไซส์เล็กมากครับ เที่ยงคืน10 นาทีนะครับตอนนี้ กำมังนะครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ ตี 2:55นะครับตอนนี้ ยังเงียบอยู่เลยนะครับ เหยื่อกุ้งเรานะครับผมวันนี้
ติดเหรอ
เอากระดึกเอากระดึกปลา
ติดเหรอ ติดเหรอ
นี่ปลากดเหรอปลาดุกเหรอ ปลาดุก ปลากด
ปรากฏว่า
ปลากด สุดยอดครับผม รอคอยมาทั้งคืนนะครับเหยื่อลูกกุ้ง โอ้โห เสียดายนะครับไม่ได้เปิดกล้อง โอ้ ตี 4:20นะครับผม กำลังจะเข้าไปนอนนะครับ กินก่อนพอดีนะครับผม สุดยอดครับรอดแล้วครับคลิปนี้ <laughs> เราลุ้นกันต่ออีกหน่อยครับผม ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมที่แพไผ่เขียวบางไทรนะครับผมแย่นะครับเมื่อคืนก็ เหยื่อกุ้งเกือบไม่ได้ทำงานนะครับผมเพราะเมื่อคืนก็มาได้ช่วงท้ายคลิปเลยนะครับผม ก็ ตี 4:20เลยนะครับได้ตัว เป็นปลากดนะครับผมปลาม้าก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จครับผมคลิปนี้เน้นลูกกุ้งเลยนะครับคลิปนี้ผมลง มีแค่ช่วงแรกนะครับช่วงแรกแค่ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมที่ลง ตะกร้อหน้าดินไป2คันนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็เหลือคันเดียวเลยครับผมผมลงแค่คันเดียว ก็เน้นเป็นลูกกุ้งหมดเลยนะครับ7คันนะครับลูกกุ้ง ก็ไม่โดนเลยครับผมปลาม้าวันนี้ทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมค่อยแก้มือใหม่นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม ช่วงนี้คลิปก็จะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะครับผมก็ ผลงานอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวไปรับชมผลงานกันครับคลิปนี้ครับผม แก้ไฟ ครับผลงาน <laughs> ปลารวมวันนี้นะครับนี่ เกือบแย่นะครับดีนะครับมีปลากดแต้มนี้มาช่วยนะครับผม นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับนี่ กินลูกกุ้งนะครับสงสัยจะหิว <laughs> นี่ครับ กินข้างแพนะครับ กินคันข้างแพนะครับผม ที่เหลือก็เป็นปลากระมัง แล้วก็ปลาตะโกก สองแต้มนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะ เนี่ย หน้าตาเหมือนไม่ใช่ตะโกกนะครับ เนี่ย หัวไม่ใช่อ่ะ หัวไม่แหลมอ่ะ <laughs> ตรงเนี้ย ใครรู้คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ ว่าปลาอะไรครับเนี่ย แต่ตัวนี้ตะโกกเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีกระชังเล็กนะครับ เป็นปลาขยงนะครับผม ไม่เห็น นี่ครับ ขยงคัน ขยง3แต้มนะครับนี่ เกี่ยวไส้เดือน นะครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ <laughs> พอได้กับข้าวเหมือนเดิมครับทริปนี้ ก็คลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากท่านผู้ชมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม